เพื่อนมาต่อคลิปนะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูพบพระ 08 นะครับอะโวคาโดทุกสายพันธุ์นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ทั้งวิธีการเก็บเกี่ยวนะครับผู้บริโภคจะได้ทานอะโวคาโดที่อร่อยนะครับคนทานไม่รู้นะครับพ่อค้าก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่เจ้าของสวนจะต้องควบคุมคุณภาพทั้งคนงานในไร่ของเรานะครับเวลาเก็บเกี่ยวนะครับเพราะอะโวคาโดเนี่ยมันก็จะไม่ใช่สุกทั้งหมดพร้อมกันเลยครับก็คล้ายๆทุเรียนมันก็ต้องเลือกตัดเหมือนกันนะครับฉะนั้นเราก็ต้องเอาพวกนี้มาสอนคนงานครับอย่างลูกนี้นะครับ ลักษณะที่เราจะดูอะโวคาโดพันธุ์พบพระ 08 นะครับ สิ่งที่สำคัญที่จะดูคือเราดูที่ปิง ปิงคือตรงนี้นะครับอันนี้ผมตัดไปแล้วเนาะ ปิงตรงนี้เนี่ยจะต้องอวบใหญ่นะครับแล้วก็ออกสีเหลืองๆนะครับซัดสีเขียวก็ยังใช้ไม่ได้นะครับจะมีองค์ประกอบทั้งหมด3อย่างนะครับผิวตรงนี้นะครับจะต้องมีต่อมไขมันเรียกว่าต่อมไขมันเห็นไหมครับนี่เนี่ย อันนี้ก็เป็นหลักการของอะโวคาโดในหลายๆสายพันธุ์ก็เหมือนกันครับ ต่อมไขมันพวกนี้จะต้องแตกตัวนะครับจะอยู่ลื่นๆแบบนี้ แบบนี้คือถือว่าลื่นอยู่นะครับแล้วสิ่งที่3นะครับอะโวคาโดพบพระ 08 นะครับถ้าเป็นผล8นะครับเราก็จะมีริ้วแล้วก็จะมีม่วงๆตรงนี้นะครับ แต่ถ้า บางลูกนะครับเอาม่วงอย่างเดียวแล้วเรามาเก็บโดยไม่ดูว่ามีต่อมไขมันแตกหรือเปล่า หรือผิวมันจะด้านๆหรือเปล่านะครับ ไม่มีองค์ประกอบตรงนี้นะครับหรือว่าปิงยังเขียวอยู่นั้นก็ ยังเก็บไม่ได้นะครับอย่างลูกนี้นะครับรับประกันเลยนะว่าจะอร่อยแน่นอนเพราะว่าความสุกความแก่ของเขานี่ประมาณเรียกว่า 90% ขึ้นไปเลยนะครับแตกรอบตัวเลยนะครับแล้วก็ผิวของเขาน่าจะไม่มันวาวนะครับถ้าเป็นอะโวคาโดยังไม่แก่อย่าง ตัวนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ต่อนะครับ มันก็ จะยังไม่แก่นะครับแล้วก็ปิงของเขาองค์ประกอบ3อย่างนะครับต้องครบกันนะครับ โอเคสิ่งที่กำลังทำตอนนี้นะครับที่ผมวิเคราะห์นะครับเราจะต้องให้คนงานเนี่ยเก็บอะโวคาโดที่เขาคิดว่าแก่นะครับก็คือเขียนไว้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่ามันจะแก่ตอนไหนเก็บได้ตอนไหนนะครับเราก็จะเขียนไว้ณวันนี้นะครับอันนี้ผมเขียนเมื่อวานนี้นะครับว่า ผมวิเคราะห์นะครับลูกนี้ ถามว่าแก่ไหมแก่ได้ประมาณ 75% เพราะว่าต่อมไขมันของเขายังไม่เต็มที่นะครับเขามีริ้วก็จริงนะครับนี่ไหมฮะสีดำๆปิงของเขาก็ไม่ได้เหลืองจัดนะครับผมก็คิดว่า 75% นะครับ แล้วลักษณะเดียวกันนะครับอย่างลูกนี้เนี่ย ถ้าบางคนเนี่ยดูโอ้ มันแก่หรือเปล่าผมเองผมตีไว้ 65% นะครับ แต่เราก็เขียนนะวันที่นี้เหมือนกันนะครับว่าแบบนี้นะก็ถือว่า คนงานเนี่ยมาเจอในคราวหน้านี่เราสมควรจะเก็บไหม นี่บางคนบอกว่าแก่ 70% ผมให้ไม่แก่นะครับ 65% หลังจากเมื่อวานนี้เราจะติดไว้นะครับว่า อีก 5 วันเขาจะสุกนะครับเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำ เริ่มเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกนี้นะครับ <laughs> ผมรับประกันเลยว่าอันนี้มันโดนเสียดสีโดนแมง โดนอะไรสักอย่างเนี่ยกัดไปนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยอย่างนี้นะครับ มีองค์ประกอบของพันธุ์พบพระ 08 ครบทั้งหมดเลยนะครับ คือความแก่ของเขาเช่นดูปิงอ่ะปิงเขาก็จะอวบใหญ่นะครับ 2 ก็คือริ้วสีดำเนี่ยเริ่มละ สีม่วงนี่เริ่มแต้มขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ต่อมไขมันของเขาเนี่ยเริ่มแตกเห็นไหมครับ ดูง่ายๆนะฮะมันจะมีแตกรอบเลยนะ แตกก็คือมันจะมีด้านๆเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่คือต่อมไขมันแตกนะครับ มันก็ ดูง่ายๆนะครับ ผิวของเขาจะไม่เหมือนอะโวคาโดแบบอ่อนๆอยู่นะครับเปรียบเทียบลูกนี้ก็ได้นะครับ ลูกนี้ยังมันวาวอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เลยแต่ว่าเราก็ต้องดูนะครับ ให้คนงานเก็บมา แบบนี้จะแก่ไหม คิดว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะเก็บอะโวคาโดนะครับ ในสวนเรานะครับ เลยให้คนงานมาดูว่าแบบนี้ ครั้งต่อไปเขาจะรู้ว่า เขาสมควรเก็บแบบไหน แล้วก็ได้อะโวคาโดที่มีคุณภาพครับ นี่คือการ เรียกว่า control คุณภาพตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ